สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา บอกให้วันนะว่าผมอะ เออ แค่นี้แหละ ก็คือผมอะ เป็นคน creator เว้ย ผมมีเป็นคนสร้าง map ด้วยนะ ผมจะบอกให้ว่าผมรู้จักเกมนี้มาตั้งแต่หกปีที่แล้ว เจ็ดปีที่แล้วเลยซึ่งตอนนี้ เก้าขวบก็แสดงว่า ผมผมผมเล่นเกมนี้ ตอนที่ผมไม่เล่นน่ะก็เท่ากับสองปีแต่ตอนที่ผมเล่นก็คือหกปี ไปเก้าปีถึงถึงทุกวันนี้ เรียกชื่อผมว่า โทเฟสนะ ผมเป็น creator สร้าง map นี่แบบที่ผมสร้างก็คือแบบนี้ หาทุกคนไม่เชื่อนะดูนะ กอกอฟูดนะจะเอาไว้นะชื่อเกมกอฟูด นี่ผมมี เข้าไปดู เดี๋ยวผมมา play test play testing นี่ ไม่เชื่อหรอไม่เชื่อหรอ ได้ นี่ผมวางบล็อกเห็นไหม วางบล็อกได้เห็นไหมอืม อย่าไปหยิบมาได้ด้วยนี่ delete ทิ้ง เห็นไหม Enter to hub ก็ทุกคนนะฮะเห็นไหม ว่า ผมเอออม เละผมเขาสร้าง map นะฮะ ส่วนใน map ส่วนใน map แบบ ส่วนใน map พวกนี้คืออะไรส่วนใน map พวกเนี้ย คืออะไร น่ะเหรอ มันก็คือ map ที่ผมไม่ได้สร้างหรือ map ที่มันมี creator ของมันอยู่แล้วอะ แต่ไม่ใช่ผม ไอ้พวกที่มันเป็นปุ่มแบบแบบพวกอย่างเงี้ย ที่มันเป็นพวกแบบ เป็นเหมือนหอคอยอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย คือผมสร้างหมดเลย จะถามว่ามันมีแบบที่ผมไม่ได้สร้างไหมก็มี มันก็ปนๆกันนั่นแหละ อันนี้คือผมไม่ได้สร้างอันนี้คือผมไม่ได้สร้างอันนี้ก็คือผมไม่ได้สร้าง อันนี้ผมสร้างอันนี้ผมไม่ได้สร้าง อันนี้ผมไม่ได้สร้าง โอเคฮะ ก็คือแมปต่างๆนี่คือ พิวใช่ไหม แมปพิวใช่ไหม ถ้าผมจำได้ก็คือ แบบเนี้ย เฮ้ย โคตรเก่าเลยนะเนี่ย โคตรแบบเก่าเลยนะเนี่ยโอ้โห map พิว สร้างมาสามปีที่แล้วโอ้โหยังเก่า เก่าที่สุดที่ผมเคยสร้างมาแล้วเนี่ย พิวเนี่ยกับดิมคอเนี่ยเก่าที่สุดแล้ว อือหืออันไหนเก่ากว่าพิวครับพิวเก่ากว่า สร้างตอนนี้เลย คิดถึงมากเลย Garry's Mod เนี่ย ถ้าถามว่ามันคือ map ของเกมอะไรทุกคนก็เดาดูเองแล้วกันนะก็ น่าจะรู้หรอกนะว่ามันคือเกมอะไรมันมาจาก map ของเกมอะไร อะไรอย่างนี้ก็น่าจะรู้หรอกนะคงจะ ไม่งงหรอกนะ ก็รู้อยู่ว่ามันเป็น map ของเกมอะไรนะ ซึ่ง มันคือ map ของเกม Garry's Mod นั่นเอง ทำไมผมไม่ลงคลิปก็ Garry's Mod เหรอผมไม่มีเกม Garry's Mod ผมมีแต่ Roblox ทำไมมันเป็นอะไรเนี่ยมัน bug อะไรหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่ามันแปลกๆแล้วมัน bug เลย ผมไม่ได้ว่าคน bug แล้วแหละ คนผม bug ที่คิงช้างอืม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  อันนี้ map ที่ผมสร้างเองนะพิวเนี่ยอันนี้คือ map ที่ผมสร้างเอง อันนี้เรื่องจริงนะผมไม่ได้ไปโหลดอะไรมาเลยนะผมสร้างเองหมดเลย ก็คือมันไม่มี map อะไรเลย มันก็ โอ้โหน้ำ อืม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  แล้วก็มันนะ ถ้าผมไม่ได้เป็นอมตะ ทำเสกคนที่มันจะมาทำร้ายผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออดีลงไปเลย ให้เพื่อนเราจะบอกเลยให้ วิ สงบนะเพื่อน ไม่สงบนะเพื่อนนะ เพื่อนเราอยู่นี่นะ อย่าคิดว่าจะได้รอดเพื่อน เลือดเองก็สาดอยู่ดี สกินไม่ตีสปีน อัดคลิปอยู่ โอ้โหอัดคลิปอยู่ไม่อยากกวน โอเคทุกคนไม่ต้องไปใส่ใจเมื่อกี้นะ ก็เล่นๆกันไปเถอะ เฮ้ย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  อืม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 ปุ๊บปุย อะไรนั่นนั่นอืม น้อยเชียนเศร้าตู ปุ๊บปุย ของของบักของบัก แต่ตะ ดิโอ อย่าเปียด ถ้าเรานั่งแล้วเราออก เอ้ยช่วยด้วย ออกไม่ได้ อืมอืมอืม ค้างไอ้น้องค้าง <laughs> ค้างเลย คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันค้างเหมือนกัน ก็ทุกคน อืมไปด้วยกันนั่นแหละ ลาก่อน